รีวิวป้ายยาที่ให้อาหารนกนั่นเองอ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันเอาไว้ใส่ในกรงนั่นเองอ่าแต่ทีนี้เราคุยกันว่ามันดียังไงนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูใกล้ๆนะเห็นไหมครับถาดถ้วยอาหารมันอยู่ข้างในเนี่ยงั้นหมายความว่าถ้าน้องกินไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ร่วงออกข้างๆอันนี้คือข้อดีนะครับแล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งเนี่ยคือน้องมีที่ยืนในการกินเห็นป่ะน้องยืนแบบยืนยืนได้แบบเต็มๆอ่ะและกินเนาะและถาดอาหารอันนี้มันจะดีกว่าแบบนี้นะครับแบบนี้มาจากไหนก็คือเป็นถาดอาหารที่แถมพร้อมกรงนกเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้พร้อมกรงนกอันนี้ตามรูปนี้เลยนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกันอ่ะอันนี้พอเราประกอบเสร็จหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ถูกไหมครับออกผิดด้าน อ่าอันนี้พอเราประกอบเสร็จหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เห็นอะไรไหมครับที่ยืนของน้องจะมีแค่นี้และเอาหัวลงมากินเห็นไหมกินน้ำกินอะไรก็ว่าไปอันนี้มีข้อดีคล้ายๆกันเลยก็คือว่ากินแล้วเศษอาหารมันไม่ร่วงข้างๆอันนี้ชัวร์แต่ทีนี้มันติดปัญหานิดนึงครับคิดภาพว่าเป็นตัวเราอะโต๊ะกินข้าวอะโต๊ะกินข้าวของเราอะ ปกติเราก็ต้องการเต็มๆแบบนี้ไหมเออแต่ถ้าบางคนแบบใช้โต๊ะแค่นี้กินถามว่ากินได้ไหมก็กินได้มันมันมันกินได้แหละแต่ถามว่ามันถ้าโต๊ะใหญ่ๆแบบเนี้ยมันกินสะดวกกว่าไหมอารมณ์เดียวกันครับอย่างน้องนกเนี่ยก็เอาง่ายว่ามันต้องใช้อ่ะผมลองเปรียบเทียบนะ อันเนี้ยต้องใช้ขายืนแค่ตรงนี้แล้วกินใช่ป่ะแต่อันเนี้ยขายืนเต็มๆแล้วก็มากินได้เลยอันไหนสะดวกกว่า คำตอบชัดเจนมากอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนั่นแหละครับมันเลยเรียกว่าเป็นอีกอ c เซสซอรี่หนึ่งที่เอาไว้ในกรงเรียกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับเอาง่ายๆว่ามันเกิดเป็นอุปกรณ์ตัวนี้มันเกิดเป็นที่ให้อาหารแล้วแล้วก็มีที่ยืนให้น้องด้วยก็น่าจะดีขึ้นแหละเออตรงๆตามนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของตัวนี้กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะข้อดีของมันก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ามันเป็นที่ให้น้องยืนเต็มๆและกินได้นะทีนี้เรามาคุยถึงข้อเสียกันบ้างนะครับก็เนื่องจากว่าไอ้ตัวเนี้ย เนื่องจากน้องเนี่ยต้องจะบินขึ้นมาแล้วลงหรือจะปีนขึ้นมาและอันนี้แล้วแต่นะครับเช่นถ้าอย่างเกเนี่ยเกมันไม่บินอยู่แล้วเกส่วนใหญ่มันมันชอบปีนเนาะก็ปีนขึ้นมากินถูกไหมเอาล่ะทีเนี้ยเป็นปัญหาละคือเราก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมของน้องเนี่ยจะกินหรือเปล่าแต่ถามว่านกสอนได้นะครับถ้าเราให้อาหารมาแล้ววางตรงเนี้ยผมว่ายังไงน้องอ่ะก็ต้องรู้อยู่แล้วดังนั้นผมเลยมองว่าข้อเสียแทบจะไม่มีนะ ถ้ามาพูดถึงราคาเนี่ยอ่าผมตีแบบคร่าวๆนะคือไม่ใช่แค่ร้านผมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย เออตีตีเลนส์อย่างนี้นะ ก็ถามว่าถ้าแบบนี้มันทำให้น้องกินได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็กินอาหารไม่ร่วงด้วยแล้วก็อันนี้ยังสามารถเอาออกไปทำความสะอาดได้ง่ายด้วยเพราะเป็นสแตนเลสเนี่ยครับเห็นป่ะมันก็แข็งแรงนะเออถามว่ามันโอเคนะส่วนตัวผมมองว่ามันโอเคมากๆเลยแหละซึ่งมันเป็นตัวช่วยได้ดีจริงๆเนาะก็เป็นดังนี้ดีกว่าสำหรับใครที่ชอบนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนะอันนี้ของร้านผมนะหรือว่าจะหาร้านอื่นแล้วแต่สะดวกนะครับเพราะผมเน้นมารีวิวเนาะใครมีปัญหาอะไรอยากถามเพิ่มเติมสำหรับตัวนี้ก็ใต้เม้นได้หรือทักส่วนตัวมาก็ได้นะครับเอาเป็นดังนี้ดีกว่าเนาะสำหรับที่ให้อาหารนกนั่นเองกับรีวิวป้ายยา